สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ รอบนี้ก็เป็น อี พี ที่สามนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับฟาร์มเหมือนเดิม แค่อยู่จุดหลัง จุดหลังที่เดิม แต่รอบนี้ไม่มีคนมาแกล้งแล้วนะ ว้าว ก็ฟาร์มไป ก็ฟาร์มไป ผมก็ฟาร์มไปนะ กด เออหือ ก็เหมือนเดิม ทุบๆตีๆ ทุบๆตีๆ เดี๋ยวผมจะตัดให้มันสั้น ปึ๊บ มาแล้ว ก็ไม่มีอะไรมาก แค่นั้นเอง มันก็แค่นั้นเอง ทุกคน เออ อย่าเพิ่งเดือดร้อน ตอนนี้ผมก็รู้วิธีแบบไม่ให้มีเสียงในเกมเข้ามารบกวนแล้วนะครับ หรือใครจะฟังก็ฟังคลิปแรกได้เลยนะครับ อันนี้ก็ลงดึกหน่อย เพราะผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ตอนเย็นกลับมา ตีเหมือนเดิม ชุบแป้งทอดแต่ว่าตัดไปมาตอนนี้เลยดีกว่า ผมจะตัดต่อนะ รับ quest เสร็จแล้ว ก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ บางทีเสียงผมอาจจะแผ่วหน่อยนะทุกคน ก็คัดฉากเนาะ แล้วก็ แล้วก็จะตัดเลยมาปุ๊บนี่ต่อยกันต่อ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยแค่สิบนาที รอบนี้ผมตัดมาดี ส่วนไหนที่ไม่เอาก็คัดทิ้ง นี่ก็รับ quest มาแล้วเปลี่ยนเกาะได้ ก็บินไปบินบิน นี่ก็ตัดมาตอนนี้ ตอนนี้ก็มีตังค์อยู่หนึ่งแสน ไม่รู้จะทำอะไร อ๋อ นะ ผมก็จำไม่ได้แล้วไปซื้อของตอนไหนนี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาทำคลิปต่อนะทุกคนเนาะ คลิปนี้น่าจะจบที่หนึ่งร้อยสามสิบใช่ไหม ใช่เนาะ ใช่ใช่ใช่ วันนี้วันจันทร์ พรุ่งนี้วันอังคาร โอเค ถูก หนึ่งร้อยสามสิบ พรุ่งนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบ อีก ร้อยสามสิบ โอเค วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบ พรุ่งนี้ก็จะเป็นประมาณ <coughs> โอ้ย ก็ฟาร์มไปเรื่อย ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ ตบตบตีตีตบตบตีตีมันก็แค่นั้นเอง เดี๋ยวว่างๆผมว่าไปหาสุ่มผลดีกว่า ได้ผลดีก็กินผล ที่ดี นั้นลงไป ตูนดุนดุนทุงทุงทุงซาฮูล่า นี่ มาต่อยครับ ตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก โค้ดคูณสองใครมีอีกก็ช่วยแนะนำหน่อยตอนนี้ ใช้ไปเหลือแค่ น่าจะสามชั่วโมงน่าจะเหลือแค่สามชั่วโมง <coughs> โอ้ย <coughs> ต่อยตีก็ข้ามเลย เออบึ๊บบึ๊บบึ๊บไอ้ข้อความสีเหลืองนี่คืออะไรอ่ะทุกคนช่วยบอกผมหน่อย ผมยังไม่เข้าใจ โอ้ย ประกาศทั่วโลกจากเจ้าหน้าที่เนี่ย คืออะไรล่ะทุกคน ผมไม่เข้าใจ โอ้ย ดึบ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 ก็ตีบอสก็ใช้สเต็ปเดิมบินบนอากาศ นี่นะคุณสเต็ปเดิม สเต็ปมัน อือหืออือหือ ก็รับเคสมา ไปตี ปุ๊บนี่มาตัดมาตอนที่ สู้กับบอสเลย <coughs> เจ็บคอ เจ็บคอพอดีว่าคลิปนี้ พากหลายเทคหน่อย ก็เลย เจ็บคอเสียงก็จะแหบๆหน่อยบางทีพูดก็จะไม่ค่อยได้ยิน ตอนนี้เปลี่ยนเกาะได้แล้วนะครับทุกคน ก็ไปเกาะต่อไปเลยก็ ตั้งจุดเกิดไว้เพื่ออะไรไม่รู้แต่สุดท้ายก็จะเปลี่ยนเกาะอยู่ดี อืม ก็เข้ามาซื้อของหน่อย ตายงี้ เออ มีแอร์จัมป์ ก็ อะไรไม่รู้ แล้วก็อะไรไม่รู้ แฟลชสเต็ปหรือเปล่า ก็ ตัดมาที่เกาะกลางเลยดีกว่า เพราะเมื่อกี้มันขึ้นว่า บอสตัวนี้มา นี่ก็ บอสตัวนี้นะ ผม ทีก็เข้าอยู่ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ แต่มันตีผมไม่กี่ทีก็เกือบตายแล้ว ผมควรเอาเลือดใช่ไหมทุกคน อืม ผมก็เลยกลับมาใช้สเต็ปนี้อีกครั้งหนึ่ง โอ้ ทุกคนดูแล้วปวดหัวไหม ผมพากแล้วดูไปด้วย หมุนไปหมุนมา ลายตา เดี๋ยวผมจะโดนฆ่าเพราะตรงนี้เนี่ย <coughs> แล้วก็ฆ่าบอสมาได้ แล้วก็ตัดมาที่เกาะนี้เลย รับ quest มาตี รวมหมอน รวมมอนมันไม่ค่อยมีอะไรมากฉากนี้ อืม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  นี่ บินไปฝั่งหนึ่ง อือหืออือหืออือหือ ใช่ใช่ใช่ ก็ ฟาร์มเหมือนเดิมก็ปล่อย skill ulti skill สองแล้วก็ skill หนึ่ง แล้วก็บิน สเต็ปเดิม ตามสูตร ก็บินไปรับ quest อืม โอ้โอ้ซุปเปอร์วิงโอ้โอ้ อืม ตั้งจุดเกิดสักหน่อย เมื่อกี้เจอคนขายอะไรไม่รู้แต่ก็ไม่ได้คุย ก็เหมือนเดิมรวมมอน ผมว่าถ้าอยู่โลกสองนี่น่าจะพากนาน ห้าหก ผมว่า สูงสุดต่อวัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เวล ถ้าสูงสุดแล้ว ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ เรื่อยๆ ถ้า เลิกเล่นเมื่อไหร่ก็ ถ้าถ้าเบื่อหรืออยากเลิกเล่นเมื่อไหร่ก็เอาเท่า นั้น เอาก็เวลเท่านั้นแหละ แบบสูงสุดแล้วอะผมที่ผมคิดว่าเอาไว้อะ ถ้าเสาร์อาทิตย์บางทีก็ อาจจะเป็นสามร้อยก็ได้ ใครจะไปรู้ นี่มาอีกแล้วการทั่วโลก ให้ท่าน ได้ทราบ จะจบคลิปละ อืม ก็ใครที่ดูจนจบคลิปก็ขอขอบคุณ ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ กด